Mitsubishi Pajero นะครับ คันนี้ติดชุดตะแกรง carryboy นะครับ ตัวนี้เป็น carryboy ตัวเมตรหกสิบสีดำนะครับผม เดี๋ยวดูอุปกรณ์นะครับ ตัวชุดขาจับนะครับ จะเป็นตัวยูคองนะครับ มียางรองครบนะครับ ตรงกับตัวบาร์ของตัวรถนะครับ ตัวตะแกรงเป็นตะแกรงแครี่บอยสีดำนะครับ ตัวนี้ติดตั้งง่ายถอดง่ายนะครับบรรทุกน้ำหนักได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัมนะครับผม ขับขี่ไว้ได้นะครับ